ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับการสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองครับพี่น้องครับอ่าก็มี งัว บามันลูกผสมมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง อ่ามีทั้งแม่แยกลูกมีทั้งงัวสาวงัวพ่อพันธุ์ อ่าเพื่อ เอฟ ซี ท่านใดหาร้อยนี่ไปเลี้ยงก็ลองพิจารณาเมืองนะครับพี่น้องครับอ่าก่อนอื่นก็ขอนำเรียนว่างัวเฮานี่เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางงัวไปฮอดบ้านฮอดซองก็จงเก็บเงินกันเด้อครับพี่น้องครับ อ่า ตัวใดมีตำหนินี่ผมสิแจ้งไปในคลิปเลยเด้อครับพี่น้องครับตัวใดบ่มีก็บ่บ่ได้กล่าวว่าอ่านี่นะครับพี่น้องครับแต่ตัวใดมีสิบอกไปเลยครับอ่าฟังให้เข้าใจครับพี่น้องครับมีทั้งราคายกราคาแยกนะครับ อ่า มาเบิ่งชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เพื่อท่านใดหาเลี้ยงเนาะครับพี่น้องครับเป็นแม่สาวบามันสองแม่อ่าแม่นี่อายุสิบสามเดือน แม่นี่อายุสิบเอ็ดเดือนความสูงก็ร้อยสามสิบบวกลบสอง อ่ากับงัวผู้พ่อพันธุ์ บามันหูสันห่อครับบามันดำ นี่ครับอายุสิบสี่เดือนความสูงก็เมตรสามสิบบวกลบสองเช่นกันครับพี่น้องครับ อ่า ราคายกด้วยครับพี่น้องครับราคายกสามตัวนี้เอาไป สี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ พ่อพ่อซื้อไปเลี้ยงครับราคานี้ครับขายเบียดเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับอ่าแม่นขายขายเนื้อกับอ่าราคาไล่เลี่ยกันกับราคานี่ครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ ครับเลี้ยมโตดีครับพี่น้องครับ อ่าถ้าราคาแยกก็ แม่สาวแม่ละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทส่วนอ่าพ่อพันธุ์นี่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าราคาแยก ถ้าราคายกก็สิได้ถือลงเด้อครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้มาเมือง แม่แยกลูกมื้อนี้ทำเหมือนเลยเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าเอาไปรุ่นท้องเขาเด้อครับโค้มโตครับ อ่าอันนี้มาเมืองแม่นี่ก่อนครับเป็นแม่แยกลูกผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวความสูงร้อยสี่สิบห้า นี่ครับบดครบเครื่องอ้างๆดูกหมูครับ อ่า ขายอะไรเนี่ยเบียดเนี่ยให้เลยครับพี่น้องครับราคาขายด้วยครับสองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับเดี๋ยวแม่พันธุ์ทีสดๆด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับอ้างๆถ้าเป็นสมัยตะกี้ก็บ่ได้หรอกครับพี่น้องครับสมัยตะกี้โอ้ ราคานี่บ่มีครับอันนี้ก็ขายตามยุคตามสมัยแม่นเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับจูงผ้าบ้านบ่อายครับผู้ใดมักง่วงงามง่วงพ่อเลี้ยงก็ลองพิจารณาเมืองเด้อครับพี่น้องครับสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไปข้างต้นครับ วันนี้เมืองแม่นี่ครับเป็นแม่แยกลูกผสมโตผ่านรอบสองเดือนเช่นกันครับ นี่ครับความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบสอง ผ่านการมีลูกมาแล้วอ่าสองตัวครับพี่น้องครับ หน้าเขาดีครับ อ้างๆหนาหนา อ่าสำหรับแม่นี่ก็สองหมื่นห้าพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงชัดๆครับ ถ้าท่านยกอ่าแม่แยกลูกสองตัวนี่เอาไปในราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับถ้ายกได้ครับ ถ้าแยกกับราคาที่น้ำเลี้ยนไปครับพี่น้องครับ อ่าสนใจ สิยกสิแยกได้หมดจะส่งให้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางไกล ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้จะส่งให้ได้หมดครับว่าจะพูดคุยตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นชิปเราโทรมาเลยครับพี่น้องครับ ครับ ท่านใดสงสัยประการใดก็โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ได้เข้ามาติดตามเข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปของทางช่องน้ำครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแก่ทีมงานหน่อยๆเขาน้ำครับที่สร้างสรรค์ผลงานโดยบ่มีคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับ ระยะทางบ่ใช่อุปสรรคของข้อเข้าครับว่าจะพูดคุยตกลงกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ